โอเคครับผมสวัสดีครับจัดขายนะครับมาวันนี้มาเอ้าทำไมกูมีเกาะ
อุ๊ย
เออ
มีพิษหรือเปล่า
ไอ้ไอ้
พี่ไม่ได้ใส่ปีกนะ
ใส่แล้วมันบวกลด damage หรือเปล่า
ไอเทมอะไรที่มันบวกกับลด damage วะ คือนี้เรามาสร้างเล่นเองนะครับแต่ว่า
หัวเหรอ
เออว่ะใช่ใช่หัวมันเขียนว่าลด damage อะ
แต่ดูโอ้ก็มีเกราะเหมือนกัน
รี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เปลี่ยนได้ไปนึงมันฆ่าตัวตายได้
รีเสีย ต่าง
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัว
ของโอก็มีเกราะเดี๋ยวไปถอดเอง
มีหัวไหนวะเนี่ย อ้าวโอ๊ตออกอะสกายวิ่งเหงาอะ
ถอดเกราะ
เออหายแล้ว
ๆอ๋อ
โอ้ทำไมรู้สึกถึงความหน่วงอะไรนี้นะ มาเรามาสร้างเล่นกันเองนะครับเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นพี่ไม่
เฮ้ยโอนก็รอดตัว
ลูกเทียบตัวนี้เคยเล่นโปร
โอ้ยยังไม่ตาย
แต่ยังไม่โดนแบนเพราะไม่มีใคร
ยิงยากมากเลย
เฮ้ย
ถ้าถามกันวันนั้นมันไปได้ไงวะ
โอ๊ตมันโยนระเบิดนี่กูโยนคืนเลยเออ อย่างนัวเนี่ยถอดของอะ
ฟัง ไปปลา
เฮ้ยโอ้โหวันฉลามมันเอา
ปืนวนดีนะพี่
มาฟังเสียงฟังเสียง
จริงหรือเปล่า
เอานัว
จริงครับ
อ้าว
อ่ะ
ฆ่าตัวตายทำไมอะ
ใช่
เฮ้ย
เออ รอดเฉย
เปลี่ยนลูกก็ช้า อ้าว โอ้โห
เอลหรอกน้องเอา
ไฟเลทมันไม่เท่ากัน
ไม่ใช่ไปเก็บตัว ไม่ใช่ไปเก็บทำไม
<laughs>
ผิดเฉยเลยพี่โท
โอ้ยโอ้ย แต่กูเกิดข้างหลังไง
ความ
การแผน
<laughs> พลังแก้แค้น
คนน้อยขนาดนี้ยังทับหลังอยู่อีกเหรอ
เออเกมนี้ไม่เกิดแย่มากแหละ พี่มีเซอร์ไพรส์ จากใจ
เกือบตัวเอง
โอ้โหไม่ปั๊มไม่โดนวะ
สบายใจโดนตัวเอง
เออโดนตัวเองเนี่ย
ไอ้ปลาฉลามมันวิ่งไปไหน หลงแมปแล้วมั้งไปโผล่อะไร
ลงอยู่พี่ตอนนี้
โอ้โห พี่รู้สึกว่ากำลังจะโดนคืบคานจากปลาฉลาม
เฮ้ยเอ้ยเห็นหัวคนเห็นหัวคนพี่
หลังหลัง หลัง
เข้าหัววะ หลังไหนวะเนี่ย
หลังพี่ตัวหนึ่ง
มีหลายบ้านหลายบ้านด้วย
ไปกิน
เฮ้ย อันแน่พี่
หลังกูนี่แหละ <laughs> โอ้ยเกือบตาย แล้วเลือดกูเหลือ10อะ
โอ้คุณเล็งพี่เกมตั้งนาน
แต่พร้อมตายอะ
เล็ง
ชิบหาย
พี่เกมตั้งนาน เล็งพี่เกมตั้งนานโอ๊ตมาแย่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่เคนโดนยิงพี่ก็ คิดอะไรพี่
โคตรปืนเก่าอ่ะไม่ใช่ไม่ลาเฮ้ยพี่มาเพื่อล้างแค้น เกิดการวงไงพี่ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แน่
โคตรแย่เลย
เฮ้ย ยิงไม่โดนสักทีหา
แอะ แอะ
อันนี้ หลังน้องอ่ะ รู้แค่นี้แหละ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย แอะ
ไม่พูดเยอะเจ็บไข่กบ
แอะ
ใช่
อ้าวโอ้โห เออพี่ต้องกระโดดยิงกันอะ สมเป็นกบ
<laughs> กบกระโดดเลย
เฮ้ยพวกพี่ยิงกันสองคน
เอ้ย
ไม่เห็นพวกพี่แล้วพี่ เฮ้ย
อยู่ในเกมนี่แหละ
เออโอ้โหมันสไน ล่อมันล่อมันล่อมันใครอยู่ขวามือพี่ ไปล่อโอ๊ตก่อน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าว
<laughs> ข้าเกิดมาเพื่อล้างแค้น
สุดน้ำหน้าสุดน้ำหน้า เวิร์กใส่
อ้าวเหี้ยไปจะเวิร์กใส่ศพต่อไป
นี่ไง
โอ้ย
หลังแชร์ดีลือฟ้า
อือ ข้างหลังพี่
ไม่ใช่พี่ ล่อมัน
อ่าโอ๊ตละโอ๊ตละโดพี่
ล่อมัน
เฮ้ย
ล่อมัน
ชิบหาย
เฮ้ย
เหลือหนึ่งไม่ตาย
แล้วมันสวนได้ไง
อื้อ
ใครเกิดใกล้กู
ไม่น่าหรอกมั้ง อือเออเออเออ
โอ๊ตอยู่ไหนวะเฮ้ยเกิดมาเพื่อล้างแค้น
เฮ้ย
หมดแม็กไม่ตาย
นี่ไง
เฮ้ยใครมันเกิดใกล้ขนาดนั้นนะ เอาโอ๊ตอยู่นี่โอ๊ตอยู่นี่โอ๊ตอยู่นี่
เออเออเออ
<laughs>
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย
ที่เดิมครับพี่เขียว
โอ้พี่ก็เสียงพี่แม่งโคตรเร้าใจอ่ะ
ที่เดิม
โอเคขอบคุณสกาย
โอ๊ตพี่ย่องมาตั้งนาน
เฮ้ย เฮ้ยหายละ ไม่โดนเฮ้ย
ลูกกูจะหมดแล้ว ลูกจะหมดแล้ว โอ้โดนนัว
แป๊บนึงไม่ไหวละ ปืนเลย
ไม่ไหวแล้วเหรอ เอ๊ะ
นี่ไง
เฮ้ยโอ้นั่นมันเกิด
เอื้อ คือสวายมีอะไรจะเส
ผมไม่ต้องยิงอย่างนี้จริงๆนะมันต้องยิงแบบทีละเม็ดอะ
เป็นอย่างนี้อะ
โอ้โหแตก
แท็กเป็นวาโลเลย อุ้ยโอนเล่นปืนบักโอ้โหน้อง
เอาดาบพี่ปืนโคตร
โอ้โห
ยิงต้องย้อยอะต้องยิงย้อย
ยิงย้อนเป็นพับจีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวัน
ๆต้องนับองศาลมด้วยปะเนี่ย
เอ้ย85ฟาเรนไฮต์ ยกเป้าขึ้นสูงกดยิงเพื่อหวังผล
เปี้ยงหลุดมือ หลุดเป้าหมายแล้วเรียบร้อย กระสุนเม็ดสุดท้ายหมดความหวังไปแล้ว
นี่ไง
เจอโอ๊ตแล้ว
พี่ก็ไปใส่กันโซมา
ทำไมอะแค่เพิ่มกระสุนเอง
ขยันลองพี่
ชิบหายกูว่าเกิดข้างหน้า เกือบตาย
เมื่อกี้อุตส่าห์ให้โอกาส
กูกำลังจะโดนแทงเงี้ยรู้สึกแบบ หางกบมันสั่นนะเงี้ย
เลยมีหาง
อ๋อแล้ว
อือ
น้องโอ๊ต
เออ
<laughs>
ส่งสัญญาณก่อนฆ่า
เฮ้ยนี่เป็นไง ไปดูกัน
เออ
เฮ้ยเกิดจากนี้ไม่ดี
โคตรแย่เลย
เกิดอย่างนี้ไม่ดีน้องเกิดอย่างนี้ไม่ดีน้อง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย <laughs> ฆ่ากันได้พี่ต้องหันมองด้านหลัง
เฮ้ย
เอ๊ะมันไม่เกิดตรงนี้โอเค
เฮ้ย นี่
เฮ้ยปืนนี้น่าสนใจว่ะไว้เล่นโกดเลด 7.5 ดาวด้วย
เออ
โอ้ไม่แรกเข้าหัวเหรอ
สองเม็ดเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะ
อืม
เออ
พี่มาแล้วกับไอ้หนุ่มไอ้กบดาบทอง
เออเออ อย่าเพิ่งยิง
โอ้โหลาด
ยิงไม่นาน
โอ้โหเข้าหัว
โดนหัว
โอ้ยโอ๊ตปาระเบิด
เฮ้ย
โคตรดีด <laughs>
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัน เอ้ย โอ้ อยู่
โอ้โหมันเกิดใกล้ๆสกายโชคดีน้อง
แอบ
<laughs>
เออ
สกายโชคดีน้อง
อยู่จุดไหนเนี่ย
อย่านะ
กูจะเอาตาส้มเข้าหน้ามัน เอ้ยใครตรงกลางเมื่อกี้
อย่านะอย่านะ เฮ้ย
แอะ เมื่อกี้เห็นอะไรตูดเขียวๆโผล่หลังแท่นไม่รู้
โอ้เฮ้ยโอ้ย โอ้โหกูเปลี่ยนลูกอยู่
โอ้แฟด8.5
ไม่โดนโดนเหรอวะ
พี่ไม่เจอ โดนพี่โดน
ไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลย
ไม่ไปถึงระเบิด
แฟด8.5โดนอยู่พี่
ไม่เขาหมายถึงระเบิดตู้เมื่อกี้ อ้าวโดนลาด คุณเคมี่มันกำลังไปหา
เฮ้ยโหไม่ทัน
โอ้ย
ไอเด็กอึง
อ่ะ
กระสุนกูตาแล้ว
มันอีโวขึ้นเรื่อยๆวะ
เอ้ย
สวยน้อง กูก็ลากหมดเหมือนกัน
หลังพี่หลัง หลัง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  โยนระเบิดไปแล้ว เสียงปืนเข้าใกล้แล้ว
โอ้โหไม่ดีเลย
นี่ไงพี่แหลกกับพี่ วันแหลก
เฮ้ยเกิดอะไรตรงนี้
นี่ไง
อ้าว
กูจะล้านซะหน่อย
พี่เอ้ยปิง
โอ้โหนี่มันใส่โดนเหลือเกินนะ
ปิงเยอะ
นึกถึงยุคก่อนเล่นกันแบบเนี้ยชิบหายวิ่งกันอย่างช้า โอเคผมคืนนี้ก็ประมาณนี้ก็มาเล่นกันเองสนุกขำๆนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ